สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้เราก็จะมา วันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ ข้างนอกจุดประทัดเสียงดังมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ากล้องอยู่ตรงไหน รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตรงกล้องเท่าไหร่ นี่นะคะ ดูข้างนอกเสียงประทัดเสียงดังมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเวียนเทียนอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสบายดีหรือเปล่าคะเพื่อนๆ YouTube ทุกคนและเพื่อนๆทางเฟซทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ วันนี้วันออกพรรษานะคะแล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราก็จะเวียนเทียนกันอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้เราก็อยู่ภายในบ้านก่อนนะคะแล้วเราก็จะออกไปดูนอกบ้านก่อนนะคะ ว่าพระจันทร์เป็นยังไงแต่ก็ไม่กล้าออกไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมี ประทัดนะคะ ประทัดจุดประทัดยักษ์น่ากลัวมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ไปเวียนเทียนที่วัดนะคะ เราก็จะเตรียมไปเวียนเทียนที่หน้าบ้านกันนะคะ ออกพรรษาแล้วค่ะอีกไม่นานก็ จะปีใหม่แล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขนะคะ เราจะไปชมบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ ตามมาดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาจุดเทียนกันแล้ว ดูเทียนของเราสิคะ จุดที่หน้าบ้านนะคะ9 ดอกนะคะ นี่เป็นเทียนพรรษาของเรานะคะ นี่เป็นเทียนใหญ่ ดูสิคะบรรยากาศ นี่เราก็จะจุดเทียนออกพรรษากันนะคะ ดูพระจันทร์สิคะ ดูพระจันทร์สวยไหมคะ ดูพระจันทร์ นี่ต้นดอกไม้สีเหลืองนะคะ ต้นดอกไม้ก็สวย อันนี้พระจันทร์ที่บ้านนะคะ พระจันทร์ที่บ้านสวยมากเลย ดูสิคะ คืนนี้เป็นคืนออกพรรษา พระจันทร์ก็จะเริ่มสว่างแล้วนะคะ จะเริ่มสว่างแล้ว ซูมไปใกล้ๆ โอ้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ดูสิคะ อันนี้เราอยู่ภายในบ้านเรานะคะ เราจะดูพระจันทร์ ดูสิคะ ชัดมากเลยนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ สวย สวยมาก ดูสิ โอ้โห ชัดมากเลยค่ะ ชัดมาก ชัดมาก โอ้โห สวยมากเลยค่ะ พระจันทร์ที่บ้านของเรานะคะ ระยิบระยับเลยนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลย ดูสิอะไรลาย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  รู้สึกว่ากล้องเราจะลายไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเก็บจากบรรยากาศจริงนะคะ ดูพระจันทร์ก็สวยนะคะ ถ้าทีมมาดูกล้องให้แม่หน่อยทำไมกล้องแม่ลายๆดูพระจันทร์แม่สวยๆทำไมกล้องของแม่มันเป็นลาย
ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ๆทำไมล่ะ
ก็เป็นกล้องเนาะ
มาดูมันลายระยิบระยิบเนี่ยลายเป็นอะไร เป็น
แม่ขยายใหญ่เกินแม่ขยายใกล้เกินไป
เหรอจับดี
นี่ประมาณนี้
ๆอ๋อ
นี่แหละ
ดีมากมันจะได้ไม่ลาย
เอ๊ะ
ตกใจหมดเลย
เนี่ยไปแล้ว
นึกว่าประทัดอยาก ดูจะดูดวงจันทร์เนี่ย ไม่สวยสวยสวย นี่นะคะแบบนี้นะคะ บรรยากาศที่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฟ้าก็จะครึ้มหน่อยๆนะคะ แต่เราก็จะมองเห็นพระจันทร์นะคะ พระจันทร์สวยมากเลย ดูสิคะ อยู่ไกลๆแต่ก็สวย ชัดไหมคะแล้วก็จะเวียนเทียนอยู่ที่บ้านเรา นู่นทุกคนก็จะเวียนเทียนที่บ้านตัวเองนะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงประทัด ก็เลยไม่ได้ไปที่วัดนะคะ โอ้ให้ดูพระจันทร์ดูต้นดอกไม้สีเหลืองก็สวยสวยนะคะสูงด้วยดูดอกไม้อะไรเยอะแยะไปเลยสูงเทียมดวงจันทร์เลยนะคะ จันทร์อยู่ตรงนี้ ดูเราจะเก็บคืนที่สวยงามที่สุดของวันออกพรรษาวันนี้นะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ ไม่มีเมฆมีฝนนะคะ ดูสิคะสวยมากเลย ใต้แสงจันทร์นะคะวันนี้ ดูสิคะ ได้ยินเสียงประทัดเต็มเลย อันนี้เป็นวิวหน้าบ้านแล้วนะคะ วิวหน้าบ้านเรา ดูสิคะ สวยมากเลย นี่ ดูพระจันทร์สวยๆแล้วคราวนี้เราก็จะไปดู วิวหลังบ้านเรานะคะ คราวนี้ไปดูวิวหลังบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นวิวหลังบ้านนะคะ ดูสิคะ วิวหลังบ้าน ก็จะมืดๆแบบนี้นะคะ มืดๆแบบนี้ ก็จะได้ยินเสียงประทัดนะคะ ประทัดประทัด ปัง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 อยู่นะคะดูสิคะ ได้ยินเสียงประทัดปัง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 เลย นู่นหลังบ้านนี้จะเป็น ทุ่งหญ้านะคะทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้านะคะหลังบ้าน นี่นะคะ ที่นี่จะมองไม่ค่อยเห็นพระจันทร์เท่าไหร่นะคะ เพราะตัวบ้านจะบังพระจันทร์ จะไม่เหมือนหน้าบ้านนะคะ ดูสิคะยังมีดาวหนึ่งดวง ดูสิคะดูดาวดวงนั้น ทำไม ลอยต่ำมากเลยนะคะลอยต่ำมากเลย ทั้งที่ดวงอื่นอยู่สูงมากเลยนะคะ โอ้ยมองไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่ดาวดวงนั้นคะที่อยู่ต่ำๆทำไมดาวดวงนั้นอยู่ต่ำจังเลยก็ไม่รู้นะคะ ดูสิคะ หรือว่าเป็นโคมไฟก็ไม่รู้นะคะ สงสัยเป็นโคมไฟนะคะ โคมไฟแน่เลยอยู่ต่ำขนาดนี้นะคะ ดูสิคะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศหลังบ้านก็ปลอดโปร่งดีค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ดูสิคะ โอ้บรรยากาศค่ำคืนนี้นะคะ อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ มีลมพัด ดูลมพัดต้นฝรั่งวิววิวนะคะ นี่ต้นฝรั่งของเรานะคะ ก็ลมแรงพอสมควรนะคะ วิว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 เลยนะคะ โอ้โห มีลมแรงด้วยนะคะ ดูสิคะ ดู สงสัยไม่นานฝนก็คงจะตกนะคะ ดูสิคะ ลมแรงมากเลย ลมวิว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 ด้วย ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ YouTube ทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนทาง Facebook และ TikTok ทุกคนนะคะ บรรยากาศวันออกพรรษาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับบ้านคนที่อยู่ใกล้ๆทุ่งก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ บ้านของเราจะไม่แออัดนะคะ อยู่ใกล้ๆทุ่งนะคะ ลมก็จะพัดวิววิววิวอย่างนี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆทุกคน นะคะ ค่ะสำหรับวิววันออกพรรษาค่ำคืนนี้ก็ได้นำ บรรยากาศสดๆมาให้เพื่อนๆทุกคน YouTube และ Facebook และ TikTok ทุกคนนะคะ และผู้ติดตามทุกคนนะคะ ได้มาชมกันแล้วนะคะ ว่าบรรยากาศที่ บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศดีค่ะวิวสวยค่ะค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะคะ มีความสุขนะคะ คิดสิ่งไหนให้สมปรารถนานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ